วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมรอคอยมากๆเลยนะครับ ยีนตัวนี้นะครับหนัก ยี่สิบห้า ออนซ์นะครับ รายละเอียดของมันสวยมากๆนะครับ ยีนตัวนี้นะครับมีรหัสว่า เอส ห้า หนึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า โอ แซด เอ็ม ที นะครับ แรงบันดาลใจในการออกแบบยีนตัวนี้นะครับเพื่อนๆ มาจาก Samurai ท่านหนึ่งนะครับในยุคเซ็งโกคุนะครับ ชื่อว่า Maeda Toshiie นะครับ เป็นขุนพลข้างกายของโอดะโนบุนากะนะครับผม แล้วก็รายละเอียดของยีนตัวนี้มันสวยมากๆเพื่อนๆ ดูป้ายอันนี้ก่อนนะครับ เป็นป้ายหนังสีทองอร่ามเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นป้ายหนังของ Samurai เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของจอมหอกมาตาสะหรือ Maeda Toshiie ก่อนนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง Maeda Toshiie นะครับเป็นขุนพลชั้นแนวหน้านะครับในยุคเซงโกคุนะครับแล้วก็เป็นขุนพลคู่กายของโอดะโนบุนากะนะครับและในภายหลังเนี่ยก็ค่อยมารับใช้ทางโทโยโทมิฮิเดโยชิอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวโทชิเอะเองเนี่ยนะครับเป็นบุตรชายคนที่สี่นะครับจากทั้งหมดเจ็ดคนนะครับบิดาของโทชิเอะนะครับชื่อว่า Maeda Toshimasaะนะครับเป็นไดเมียวที่ปกครองปราสาทอาราโกะนะครับในหมู่บ้านอาราโกะนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่แถวแถวเมืองนาโกย่านะครับ Maeda Toshiie เนี่ยครับถูกเสนอให้เป็นผู้นำตระกูลต่อไป เนื่องจากว่าทาง Maeda Toshiie เนี่ยนะครับก็ได้รับใช้ทางตระกูลโอดะอยู่นะครับก็ทำให้เขามีบารมีแล้วเขาก็สามารถที่จะเป็นผู้นำตระกูลได้นะครับผม Maeda Toshiie เนี่ยนะครับเริ่มต้นจากการรับใช้โอดะโนบุนากะตั้งแต่สมัยที่เขายังเด็กเลยนะครับส่วนเด็กรับใช้อีกคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ใครครับก็คือโทโยโทมิฮิเดโยชินั่นเองนะครับ ตัวโนบุนากะเนี่ยนะครับได้ตั้งชื่อโทชิเอะนะครับว่าอินุนะครับหรือว่าเจ้าสุนัขนะครับ ส่วน ฮิเดโยชิเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อว่าซารุนะครับหรือเจ้าลิงนะครับโดยที่นิสัยของสองคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเขาก็ตั้งตามนิสัยครับก็คือตัวโทชิเอะเองเนี่ยนะครับก็เป็นคนค่อนข้างสันโดษนะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยนะครับส่วน เจ้าลิงเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยนะครับแล้วก็ช่างเจรจาอะไรเนี่ยต่อมานะครับก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับเป็นสมาชิกของหน่วยอากาโฮรุชูนะครับก็คือหน่วยทหารในบัญชาการนะครับของโอดะโนบุนากะโดยตรงนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยนะครับก็เริ่มเป็น มีตำแหน่งขึ้นมาอีกนะครับเป็นผู้บัญชาการหน่วยทหารราบนะครับก็คือเป็นอาชิการุไทโชนะครับก็คือจะเป็น ผู้บัญชาการของ พลทหารที่ใช้หอกนะครับ ตัวโทชิเอะเองเนี่ยนะครับมีนิสัยคล้ายกับโนบุนากะมากเลยนะครับคือเขามีความสามารถนะครับในการบัญชาการการรบนะครับแล้วก็มีบารมีนะครับแล้วก็มีความน่าเกรงขามในสนามรบนะครับ แล้วก็ผลงานเหล่านี้นะครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยนะครับได้รับรางวัลนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ได้ดินแดนนะครับในเขตคากะนะครับหรือว่าเป็นดินแดนในเขตคานาซาวะปัจจุบันเนี่ยนะครับถึงหนึ่งล้านโกคุเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินนะครับที่ฮอตมากเลยในยุคเอโดะนะครับก็ถือว่าเป็นตระกูลที่มีความร่ำรวยมากตระกูลหนึ่งนะครับผมแล้วแล้วนะครับโชคชะตาก็พลิกผันนะครับ Maeda Toshiie เนี่ยนะครับจำใจนะครับที่จะต้องต่อสู้กับเพื่อนตัวเองนะครับก็คือโทโยโทมิฮิเดโยชินะครับในการรบที่ชิซึงาทาเกะนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่โนบุนากะเนี่ยนะครับได้เสียชีวิตไปนะครับในวัดพอนโนจินะครับโดยทางอาเคจิมัตสึฮิเดะเนี่ยนะครับเป็นคนลอบสังหารตัวโนบุนากะไปนะครับทำให้มันเกิดความขัดแย้งขึ้นเพื่อนๆก็คือทาง Maeda Toshiie เนี่ยนะครับก็ยังเป็นฝ่ายที่จงรักภักดีต่อทางโนบุนากะอยู่ใช่ไหมครับแต่ทางฮิเดโยชิเนี่ยนะครับเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่แทนโนบุนากะได้นะครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องรบกันนะครับแต่ว่าด้วยผลการรบครั้งนี้นะครับทำให้ทาง Maeda Toshiie เนี่ยนะครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับแล้วก็คือสุดท้ายเนี่ยนะครับทาง ฮิเดโยชิเนี่ยนะครับเขาก็เลือกที่จะไม่สังหารเพื่อนนะครับเขาก็ เลือกที่จะดึงโทชิเอะนะครับเข้ามาเป็นขุนพลข้างกายนะครับแล้วก็ คอยสู้ให้ทางฮิเดโยชิอีกทีหนึ่งนะครับแต่ด้วยเหตุการณ์นี้นะครับมันก็ทำให้ทางตัว Maeda Toshiie เองเนี่ยเขาก็ต้องสังหารเพื่อนสนิทไปหลายคนมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนสนิทกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้ชอบทางฮิเดโยชินะครับก็เกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสงครามนะครับในช่วงของการยึดปราสาท ซูเอโมรินะครับในปี หนึ่งห้าแปดสี่ นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดราม่ามากๆนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองดู ตัวซีรีส์เกี่ยวกับซามูไรเรื่องนี้นะครับผม ในช่วงที่ทาง Maeda Toshiie รับใช้ทางฮิเดโยชินะครับเขาก็ทำผลงานหลายอย่างนะครับอย่างเช่น เขาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เจรจากับทางดาเตะมาซามุเนะนะครับในภูมิภาคโทโฮคุนะครับเข้าร่วมกับทางฮิเดโยชินะครับเพื่อให้แผ่นดินญี่ปุ่นเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะครับและช่วงที่ทางฮิเดโยชิเนี่ยนะครับไปทำศึกที่เกาหลีนะครับก็คือทางโทชิเอะเองเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่คอยดูแลปราสาทนาโกย่าให้นะครับแล้วก็เป็นคนจัดการเรื่องหลังบ้านให้ทั้งหมดนะครับ ก่อนที่ฮิเดโยชิจะสิ้นใจเนี่ยนะครับฮิเดโยชิเนี่ยนะครับได้แต่งตั้ง Maeda Toshiie เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาอาวุโสทั้งห้านะครับซึ่งหน้าที่ของทั้งห้าคนเนี่ยนะครับก็คือจะคอยดูแลนะครับแล้วก็ส่งเสริมตัวลูกชายนะครับก็คือฮิเดโยรินะครับจนเติบใหญ่นะครับแล้วก็พยายามผลักดันให้เขาขึ้นมาเป็นโชกุนให้ได้นะครับ แต่โชคชะตามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพื่อนๆเพราะว่ามีไดเมียวท่านหนึ่งนะครับที่มีความสามารถมากๆนะครับแล้วก็มีบารมีมากๆนะครับนั่นก็คือโตกุกาวะเอียสึนั่นเองนะครับผม ด้วยการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวทางการทหารเนี่ยนะครับทำให้ทาง Maeda Toshiie เองเนี่ยนะครับก็ต้องการจะเปิดศึกนะครับสู้กับทางโตกุกาวะเอียสึนะครับ แต่ว่าด้วยสุขภาพนะครับแล้วก็ด้วยอายุที่มากแล้วเนี่ยนะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะออกรบได้นะครับแล้วเขาก็ได้มาเสียชีวิตไปก่อนนะครับในช่วง วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายนปี หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับก็เสียชีวิตไปแล้วก็ ช่วงเวลาที่ Maeda Toshiie เนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับก่อนที่จะเกิด สงครามนะครับชี้ความเป็นโชกุนนะครับนั่นก็คือสงครามที่ทุ่งเซกิงาฮาระนะครับแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าโทชิเอะเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เสียชีวิตลงแล้วเพื่อนๆคือเขายังแข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับเขาก็อาจจะสามารถที่จะงัดข้อกับทางอิเอยาสึได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่นะครับผม
Eakko。
มาครับเรามารีวิวยีนตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับเราเริ่มจากตัวที่มันเป็น iconic มากๆเลยนะครับนั่นก็คือป้ายหนังด้านหลังของยีนตัวนี้นะครับป้ายหนังด้านหลังของยีนตัวนี้นะครับมันเป็นป้ายนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าเป็นสแตมป์ฟอยล์นะครับติดเข้าไปเลยนะครับกับป้ายนะครับก็เขียนว่าซามูไรจีนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะเป็นรูปของ Maeda Toshiie นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับมันก็เป็นรายละเอียดกราฟิกนะครับเป็นลายดอกไม้เป็นลายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอวที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอวสามสิบหกนะครับขายาวสามสิบหกด้วยกันนะครับทีนี้มาดูป้าย flasher ครับป้าย flasher เนี่ยจะเป็น Maeda Toshiie นะครับแล้วก็ใส่หมวกซามูไรทรงสูงแบบนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเหมือนกับในอนุสาวรีย์เลยนะครับของทาง Maeda Toshiie นะครับเขาก็จะใส่หมวกซามูไรทรงสูงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวหมวกซามูไรเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นหมวกสีทองด้วยนะผมก็เลยตีความเอานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะใส่ชุดเกราะสีทองเวลาออกรบหรืออะไร ก็แล้วแต่นะครับ มันก็เลยทำให้สีทองเนี่ยนะครับมันค่อนข้างเยอะนะครับในการออกแบบยีนตัวนี้นะครับ คราวนี้มาดูตรงเนี่ยครับลายนกนางนวลด้านหลังเนี่ยนะก็เป็นด้ายปักสีทองเลยเพื่อนๆ แล้วก็มี red tab นะครับเป็น double side red tab นะครับตัวอักษรเป็นสีเงินนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นลายนกนางนวลนะครับ ปักด้วยด้ายสีทองเลยนะครับ มาดูตรงปลายขาครับ ปลายขาก็จะเป็นริมนะครับ เป็นริมสีทองอร่ามเลยนะครับ แล้วก็จะตีเกลียวนะครับ คู่กับ ด้ายสีเงินนะครับ มาดูฝั่งโพ้งครับ ฝั่งโพ้งจะเป็นฝั่งโพ้งด้ายสีแดงนะครับ ทีนี้มาดูตรง coin pocket ครับ coin pocket ก็จะเป็นหมุดทองแดงนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ พลิกออกมาก็จะเจอตัวริมสีทองเหมือนกัน หลังจากนั้นมาให้ดูตรงกระดุมครับผม กระดุมเนี่ยนะครับมันจะเป็นกระดุมทองแค่เม็ดเดียวนะครับ และที่เหลือมันจะเป็นกระดุมเกชาทั้งหมด สี่ เม็ดนะครับ อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ จริงๆอาจจะทองทั้งทีเนี่ยน่าจะทองทั้งหมดไปเลยนะครับ กระดุมเกชาเนี่ยก็น่าจะย้อมสีทองด้วยนะครับ เพื่อนๆเลยจะสงสัยว่าทำไมถึงเป็นกระดุมเกชานะครับ ผมตีความอย่างนี้เลยครับ จริงๆแล้ว Maeda Toshiie เนี่ยนะครับมีภรรยาที่เก่งมากนะครับ ก็คือมัตสึนะครับ ซึ่งมัตสึเนี่ยนะครับถ้าเราดูในซีรีส์เนี่ยเขาก็จะคอยช่วยเหลือโทชิเอะแทบทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเกมการเมืองเรื่องของอะไรเนี่ยทางมัตสึเขาก็สามารถที่จะช่วยโทชิเอะได้หลายเรื่องมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงถุงกระเป๋าด้านในครับ ถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยนะครับเป็นผ้าสีแดงนะครับ เป็นผ้าสีแดงมันเงาอย่างนี้เลยครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็เป็นแบบเรียบๆนะครับ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มาดู care tag ครับ care tag ก็จะเป็น S ห้า หนึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า โอ แซด เอ็ม ที นะครับ เอว สามสิบหก นะครับ เป็นยีน cotton ร้อยนะครับผม ยีนตัวนี้นะครับก็ยังคงมีขายอยู่ใน Denimio นะครับ แต่ว่าผมดูแล้วมันก็จำนวนมันก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่ผมรีวิวยีนเสร็จเนี่ย ไม่ทราบว่าของมันยังอยู่ครบหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เดนิมิโอ ดอท คอม ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องราวของยีนซามูไรเนี่ยมันสนุกมากเลยเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าผมหายีนที่มีประวัติเกี่ยวกับซามูไรได้อีกนะ ผมก็จะหามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
エコー。